เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux เลยสุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ID เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ 500 บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านนะครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ 500 นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ เอาครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้คุณผู้ชมเราอยู่กันใน Grand Piece Online คุณผู้ชมครับ ก็อยู่กันในช่วงของอัปเดต 3 อีกเช่นเคยนะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม จริงๆของอัปเดต 3 เนี่ยมันอัปเดตมาเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าผมนะครับหาไม่หมดจริงๆเลยคือผมนะครับหาแบบไม่หมดจริงๆเลยคุณผู้ชม นะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับส่ง ID นี้มาให้เรารีวิวกันนะผมคุณผู้ชมครับซึ่งที่แรกนะครับผมคุณผู้ชมเขาส่งมานะครับผมเห็นแค่มีง้าวบิเซนโตกับชุดเกราะแล้วผมก็เลยจะแค่รีวิวแค่2อย่างเว้ย แต่ว่า พอผมดูใน ID เขานะครับปรากฏว่าของคือแบบโอ้โห โคตรเยอะเรียกว่าเกือบครบเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม โอ้ my god แล้วก็เวลตันแล้วด้วยคือของแบบเยอะมากมีที่เสกเจ้าทะเลด้วยไหมคุณผู้ชมแต่ผมขอไม่กดของเขาแล้วกันนะครับ คือแบบของอีเวนต์นี้ไม่แน่ใจว่าครบหรือยังนะครับแต่ว่า เกือบครบอะครับคุณผู้ชม โอ้โห คือแบบน่าจะแบบเล่นเกมนี้จริงนะผมคือแบบมีไอเทมนี่คือเกือบครบเลยนะครับผม มา พี่จริงผมชอบชุดเกราะมากเลยนะคุณผู้ชมแบบเหมือนซามูไรไอออนแมนนะ ซามูไรผสมไอออนแมนอะไรมานั้นเลย โอ้งานพิเศษโตกระเทเว้ย โอ้แม่งเฟี้ยวจริงคุณผู้ชม ผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมนี่ก็แบบโบกผิวปิวสวายด้วยนะครับจริงๆถ้าเรามีกลุ่มโจรสลัดเว้ยไอ้ตรงโลโก้ผ้าคลุมตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นโลโก้ของกลุ่มเราเว้ยคุณผู้ชมแต่นี้ผมเขาบังแล้วเนี่ยผมเขามันบังอ่ะเรามองไม่เห็นเลย อ๋อนี่เป็นแบบธงหนวดขาว อ๋อแสดงว่าเขาแบบไม่มีกลุ่มโจรสลัดนะผมคือถ้ามีกลุ่มโจรสลัดเนี่ยแล้วรูปตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นตามรูปธงเลยนะครับผมมาเดี๋ยวขอรีวิว skill ของงาวิเซนโตก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวไปรีวิว bot ตัวไหนดี ข้างในละกันนะครับ อันนี้เขาอัพไปทางไหนนะคุณผู้ชมเขาอัพแต่อัพดาบไหมเนี่ย โอเคเขาอัพดาบแค่พอใช้ skill ได้เท่านั้นนะครับผมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นผมจะไม่ลองกับ bot ละกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าดาบของเราจะเบานะ โอเค skill แรก Heavy Sweep อะไรอ่ะ อ๋อควงจีเคโอ้โห skill 2 Shockwave Slash ดูสิเฮ้ยอันนี้คล้ายๆของผลดูระเลย skill ปึ๊บโอ้เป็นคลื่นเหรอ ที่ผมเห็นมานะครับถ้าใครใช้ผลโกระเนี่ยมันจะเป็น3คลื่นเลยคุณผู้ชม คือถ้าใครใช้ผลโกระด้วยครับ skill มันจะเปลี่ยนเว้ยคุณผู้ชมจากคลื่นอันเดียวเป็น3อันนะครับผมเป็น3ทางเลยเว้ย ไอเปลี่ยน skill R เนี่ย skill นี้เจ๋งว่ะ ควงเท่ว่ะ ดูที่ท่าบล็อกเป็นยังไงบล็อกเป็นประมาณนี้ครับเอาก้านมาบล็อกนะฮะโอ้ท่าชาร์จสวย นี่ครับเป็นคลื่นประมาณนี้แต่ถ้าเราใช้ผลกุระนะครับมันจะเป็นคลื่นแบบ3ทางเลยนะครับผม เรามาดูอันอื่นกันสิ ชุดเกราะ อันนี้บวกอะไรบ้างเนี่ยบวก damage พื้นฐาน 1% เหรอถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับผม บวก 5% ทุกๆ100เลเวลนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะผมว่ามันบวกยังไงนะ ก็คือปกติของมันนะครับบวก 1% บวก damage ใช่ปะ แล้วก็บวกอีก 5% ทุกๆ100เลเวลเหรออ๋อก็คือถ้าเลเวล300ก็บวกไป 15% เนี่ยเหรอคุณผู้ชม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม with a maximum of อ๋อคือเต็มที่อยู่ที่ 10% เหรอ ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ะคุณผู้ชม ความสามารถมันค่อนข้างงงนะครับ แต่ว่าชุดเกราะนี้ค่อนข้างขี้โกงพอสมควรเลยถ้าบวกเปอร์เซ็นต์ damage นะผมคุณผู้ชมค่อนข้างดี อันนี้เป็นสีแดงแล้วคนที่ถามว่าพี่ครับแล้วไอชุดเกราะเนี่ยถ้า drop สีนี้ปุ๊บจะ drop สีอื่นได้อีกเปล่าผมคิดว่าได้นะครับเพราะว่านี่เขามีชุดเกราะอีกสีหนึ่ง เป็นแบบนี่เป็นแบบสีส้มนะครับคุณผู้ชม แสดงว่าถ้า drop ไปแล้วสีหนึ่งนะครับสามารถ drop อีกสีอื่นได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับใครก็อยากได้ทุกสีก็ตีกันเยอะๆเลยนะครับอย่างหน้ากากอันนี้เนี่ยเขาอันนี้เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม blue แล้วก็อันนี้นะครับเป็นสี green เว้ยนี่เขาปิดไว้อะผมเปิดดูแป๊บว้าวอุ้ยเท่หน้ากากแม่งเท่คุณผู้ชมถ้าเป็นหน้ากากสีแดงมันก็เท่กว่านี้อีก แล้วความสามารถล่ะเหมือนกันไหม ความสามารถก็คล้ายๆกันครับผมไม่คล้ายเหมือนกันเลยแหละ <laughs> ต่างกันแค่สี นี่ผมขออนุญาตนะเอาดาบเจ้าทะเลมาลองสิ ดาบเจ้าทะเลเอาอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง หูยูเคทำไมรายละเอียดมันสวยขนาดนี้ ดาบนี้ครับ drop จากเจ้าทะเลแล้วผมโห อุ้ยทำไมมันสวยจังเลยวะคุณผู้ชมดูตรงที่จับดาบเนี้ยว้าวทำไมดาบมันสวยได้ขนาดนี้วะ เค เฮ้ย โอ้รายละเอียดโคตรชัด แต่จริงๆอันนี้ครับมันก็คือวิชาดาบเดียวเว้ยคุณผู้ชม คือถ้าเราแบบไม่ได้เรียนวิชาดาบเดียวนะครับมันก็จะไม่มี skill นะครับผมคือเราต้องเรียนวิชาดาบเดียวด้วย เดี๋ยวคือข้างล่างคลิกสิ โอ้ อันนี้เขาเป็นฮาคิแบบเวอร์ชันเต็มเลยนะครับอุ้ยแต่มันสวยจังเลย โอ้ของเกือบครบเลยเนี่ยคุณผู้ชม ID นี้เนี่ย มีสร้อยน้ำแข็งด้วยอันนี้อันใหม่ปะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ โอ้มีไข่เต็มเลยว่ะโอเคมีหมวกกระต่ายด้วยคุณผู้ชม bunny hood อ้าวไม่บวกความสามารถหาอะไรเลยอ๋อความสวย โหจริงๆของเขาเกือบครบเลยนะครับเอ้ยลูกโป่งอันนี้น่าสนใจ ผมเคยเห็นความสามารถมันอยู่เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอกระโดดขึ้นไปสูงๆก่อน นี่จะค่อยๆล่อนลงคุณผู้ชม ป่ะสุดคูลลูกโป่ง ผ้าคลุมที่ผมก็ชอบมากนะคือวิ่งแล้วมันผิวตามด้วยเว้ยดูดิ คือมันผิวตามที่เราวิ่งไปเลยเว้ยคุณผู้ชม ดูฮะมันแบบมีการโบกสวัยด้วยเว้ยโคตรเท่ บอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างสมจริงนะครับแต่ถึงดูยังไงลมมันก็ คืออยากรู้ว่าลมมันตีมาทุกทางเลยหรือไงวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าทำให้แบบ มันแบบไปตามทิศทางลมแต่ยังก็คงไม่ได้ครับคุณผู้ชมมันน่าจะแบบอันนี้เกินไปนะครับมันละเอียดเกินไปแต่แค่พิวสวายอย่างนี้ก็ดีนะครับคุณผู้ชม อาจจะไม่ได้สมจริงมากนะครับเรื่องทิศทางลมแต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็แบบโคตร perfect แล้ว มีอะไรอีกไหมที่เป็นอีเวนต์ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่น่าใช่ <laughs> เฮ้ยเรือฟลามิงโก้นี่มันอีเวนท์ที่แล้วนี่ป่ะเฮ้ยผมไม่เคยลองขับเลยมันตั้งแต่อีเวนต์ไหนวะเนี่ยเรือฟลามิงโก้เนี่ยนานแล้วเนี่ย ไหนผมขอลองขับสิว้าวโอ้โหใครไปตีเรือเขามาเนี่ย oh my god เดี๋ยวซ่อมให้หน่อย อุ๊ยจะตกทะเลทำไมเรือมันลำเล็กจังวะคุณผู้ชม เนี่ยเรือมันลำเล็กแท้ โอ้ย โอ้โหแม่งเรือคือเรือเป็ดจริงๆเว้ยอยากรู้ว่ามันความเร็วเท่าไหร่เรือตั้ง700ที่เรืออีเวนต์ที่แล้วนะครับผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็ผมเอาไม่ได้แหละผมเอาไม่ทันคุณผู้ชม โอเคมา speed test โอ้ my god ความเร็วแม่งกระจอกแท้วะ59เองเหรอ อะไรวะเนี่ยนึกว่าจะแรงกระโถ ผิดหวังเลยความเร็วนี่กระจอกแท้ มีอะไรอีกปะน่าจะไม่มีแล้วมั้งครับ อันนี้มันบวกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย Reduce freeze time by 10อ๋อคือลด เอาเวลาที่โดนแช่แข็งไป 10% นะครับผม ก็ไม่ค่อยน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับน่าจะไม่ค่อยโดนใครแช่แข็งเท่าไหร่ <laughs> ผมเล่นมายังไม่ค่อยโดนแช่แข็งเลยจะโดนแค่บางทีนะครับคือแบบสู้กับคนเท่านั้นนะครับถึงจะโดน โอ้ยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้เรียกว่าเดินของมันเกือบครบเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนบิเซนโตกลับให้เขาก่อน <laughs> เฮ้ยนี่ดาบอะไรเนี่ย candy cane ขอลองหน่อยสิ ดาบอย่างวะเนี่ย sweet teeth อะไรอ่ะ อ๋อกัดดาบแล้วฮิวเลือดเหรอ ว้าว skill R Fat Fish อ๋อเป็นน้ำแข็งคุณผู้ชมเฮ้ย skill E แม่งเจ๋งว่ะกัดดาบแล้วฮิวเลือดเท่โคตรดีคุณผู้ชม เฮ้ยมันของคริสต์มาสนี่ว่ะผมไม่ได้มาเอาอะดิอูเสียดายพลาดเลยว่ะของจริงๆแบบนี้ ไปลองเลยไหม เฮ้ยมันเจ๋งดีว่ะคุณผู้ชมกัดดาบแล้วฮิว มาตีกูให้เข้าสิ ตีอีก เออ ไม่จะลดแล้วเนี่ยโท เร็วๆเออแช่แข็งแม่ง เร็วๆตีให้มันลดหน่อยเพื่อน โอ้ยตีอะไรช้าขนาดนี้วะ นี่เร็วๆ ให้ว่อง ตี ตีอะไรช้าขนาดนี้เนี่ยเร็วๆเร็วๆกว่านี้ดิ เร็วได้อีก เร็วอีก มันเร็วได้อีก เอาเร็วเร็วเร็ว เอ๊ะ เออเอาอีกเอาดิ เอาอีกเออพอได้ก็เอาใหญ่แล้วเออพอ ไหนกดกินงับ โอ้ หิวใช้ได้เลยเนี่ย โอ้ my god มึงดาได้ทีเอาใหญ่เลยนะ โดนดาบกูแน่มึงโอ้ยโอ้ย ไม่รู้ skill ขนแสง skill นี้เขาว่าโกง เอ้ามันเอามาฉีดลงมาข้างในนี้ไม่ได้เหรอ เออ ใช้ skill ขนแสงให้เป็นอยู่ เฮ้ยมันสวยใช่ปะเฮ้ย อ้าวว้าวดูแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บแล้วบินยังไงเนี่ย อะไรคือบินวะคุณผู้ชมอ๋อกดที ควบคุมทิศทางไม่ได้ด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม see you again later.